ยินดีที่ได้เจอกันครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ เราคิดว่าเงินไม่สำคัญ <laughs> ตอนนี้ก็จริงๆก็มันก็สำคัญเหมือนกัน ชีวิตก็สำคัญด้วยครับ ประเทศเริ่มเปิดเนาะก็ อยากกลับไปออสเตรเลียแล้วตอนนั้น แต่ผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนก็ ก็อยู่ต่อ แล้วก็อยู่ดีก็ประเทศก็ปิดเหมือนเดิม โควิดรอบอีกรอบหนึ่ง
อ่า
ก็จริงๆแล้วอ่ะถึงเวลาแล้วจุดจุดหนึ่งมันมันจะมีจุดที่เรารู้ว่าอ๋อมันคงเป็นไปไม่ได้ หรือว่ามันยังมีโอกาสเป็นไปได้ต่ออะไรประมาณนี้จริงๆเราก็ต้องพยายามให้ถึงที่สุด ตอนแรกผมก็คิดว่าคงไม่ได้ไปมั้งทีมชาติ แต่เราก็ไม่หยุดซ้อม แล้วก็ซ้อมไปต่อเรื่อยๆอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็ต้องรักษาไว้ครับ ไม่ใช่แบบว่าเราวิ่งหยุดฝันแล้วก็เราก็หยุดไปเลย
เพราะถ้าหยุดวันนั้นวันเขาใหญ่ร้อยวันสุดท้ายเราก็คงไม่มีแบบนักกีฬาทีมชาติไทยคนนี้เนาะ
ใช่ครับผม
รู้รู้สึกยังไงอะครับว่าทีมชาติไทย
ตอนที่ออกแบบตารางผมออกแบบก็คือผมใส่ interval ใส่ tempo ใส่วิ่งยาวไปก่อน นอกนอกนั้นนอกนั้นผมก็คือ easy หมดเลย ถ้าเราแบ่งแบ่งสองมื้อ แล้วเราจะ recovery สามารถวิ่งต่อได้อาทิตย์หน้าได้